ทริปวันหยุดครั้งนี้เราเดินทางจากกรุงเทพไม่เกิน สาม ชั่วโมง ไปพักผ่อนกางเต็นท์เล่นน้ำริมแม่น้ำแควใหญ่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกาญจนบุรี ที่นี่คือ ยี่สิบเก้า แคมป์กาญจนบุรี ตั้งอยู่ที่ตำบลลาดหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนี่เองค่ะ จริงๆที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นที่รู้จักคุ้นเคยของสายแคมป์กันเป็นอย่างดี เพราะค่อนข้างเป็นลานที่มีชื่อเสียงในโซนนี้เลย ส่วนพวกเรานั้นเพิ่งได้มาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ก็ได้โอกาสพามาดูบริเวณลานกางเต็นท์ที่นี่ด้วยว่ามีอะไรดี ทำไมถึงมีคนนิยมมากางที่นี่กัน ใครกำลังมองหาลานกางเต็นท์กาญจนบุรีอยู่เนี่ยดูคลิปนี้กันก่อนตัดสินใจได้นะ การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากเลย ขับบนเส้นทางถนนลาดย่าเอราวัณ เลยสี่แยกลาดย่ามาประมาณ สอง กิโลเมตร ก็เลี้ยวเข้าซอยซ้ายมือตรงนี้ ขับไปเรื่อยๆ เลี้ยวเข้าซอยข้างๆโรงเรียนวัดกาญจนบุรีเก่าก็ถึงลานแล้ว นี่เรามาถึงลานกันประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆ ก็คิดว่ามากันเร็วแล้วนะ คงเหลือพื้นที่ให้เลือกกางเยอะอยู่อะไรแบบนี้ แต่พอมองเข้าไปหืม รถจอดกันเต็มเลย เขามากันไวมาก สรุปที่กางเต็นท์ริมน้ำแทบไม่เหลือ เราเลยเลือกกางกันริมสุดตรงนี้ไปเลย ยังดีที่เหลือพื้นที่ริมป่านี้อยู่ เกือบไปแล้ว ตอนเห็นรถจอดเยอะๆแวบแรกเนี่ยนึกว่าเขามีตลาดนัดด้วยหรอ อ๋อเปล่า เขามากางเต็นท์เหมือนเรานี่แหละ และด้วยความที่ใกล้เที่ยงแล้วกางเต็นท์เสร็จก็หิวมาก ก็เลยขับรถออกไปหาข้าวเที่ยงกินใกล้ๆลานเลย มีร้านชื่อว่าครัวอิงแควร์ที่ดูตามในรีวิวมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านลับวิวดีแล้วก็อาหารอร่อย อยากจะมาลองหลายครั้งแล้วแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยต้องรีบไปต่อทำให้เวลาไม่พอแวะ ครั้งนี้อยู่ใกล้ลานพอดีเลยได้โอกาสมาลองทานอาหารกัน ครั้งนี้เราสั่งอาหารมาเป็นอาหารง่ายๆ อย่างข้าวผัดต้มยำปลาคัง ผัดฉ่าปลาคัง แล้วก็ข้าวราดกะเพรา หน้าตาดูดีเลย อาหารเขาถือว่ารสจัดดีนะ ราคาไม่แพงด้วย แต่ว่าวันที่เราไปเนี่ยยังไม่ประทับใจตัวเนื้อปลาคังเท่าไหร่ รู้สึกว่าเนื้อมันไม่แน่นไม่มัน แล้วก็เจอก้างเยอะด้วย ส่วนบรรยากาศร้านที่นี่คือดีเลย มองเห็นแม่น้ำแควใหญ่ แล้วก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้ด้วยนะ ระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟ ตอนแรกที่ขับรถมาเนี่ยก็รู้นะว่าอยู่ใกล้ลานกางเต็นท์เรา แต่ไม่คิดว่ามันจะใกล้ขนาดนี้ คือสามารถเดินตามน้ำมากินอาหารที่ร้านได้เลย โดยไม่ต้องขับรถมาก็ได้
อุ้ยแต่น้ำมันไม่ใสเนาะวันนี้ ดูนี่บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
โอเคอิ่มแล้วเราจะกลับไปที่ลานกางเต็นท์กันต่อ ช่วงบ่ายเนี่ยเราเจอฝนตกกันจนลานแฉะเลย ได้ลงไปเดินเล่นริมน้ำจริงๆก็ตอนเย็นราวๆสี่โมงครึ่งเลย เย็นนี้จะพาลูกลงไปเล่นน้ำก่อนนะ ส่วนลานกางเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวจะพาเดินดูตอนเช้าตอนที่ลานสงบๆนะ วันนี้คนเยอะมากจนเกรงใจ ไม่กล้าถ่ายบริเวณลานช่วงเย็นๆแบบนี้เลย ทำไมเราถึงเลือกมาลานนี้ คือทริปนี้เรามาเที่ยวกาญจนบุรี แล้วมองหาลานกางเต็นท์ที่สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำได้ แล้วก็อยากได้ลานที่พอจะมีจุดให้เด็กๆได้ลงเล่นน้ำได้ด้วย ลูกจะได้ไม่เบื่อ ก็ไปเจอรีวิวลานนี้เลย นั่งอ่านรีวิวแล้วมีแต่คนประทับใจลานนี้ เลยต้องพาลูกมาลองสักครั้ง จากที่ดูรีวิวมาเนี่ยปกติน้ำจะใสจนเห็นพื้นเลย แต่เรามากันในช่วงหน้าฝน แล้วฝนก็เพิ่งจะหยุดตกด้วย ก็ได้เห็นแม่น้ำสองสีแบบนี้เลย ก็สวยไปอีกแบบดีนะ ลองดูจากมุมสูงดูบ้าง ก็จะได้เห็นจุดที่ทำให้เกิดน้ำสองสีแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นหลักทางตรงเนี่ยคือแม่น้ำแควใหญ่ ส่วนทางขวามือเนี่ยคือคลองตะเพิน คลองตะเพินเนี่ยเขาบอกว่ามีแหล่งต้นน้ำมาจากห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี ไหลผ่านอำเภอหนองปรือ อำเภอบ่อพลอย แล้วก็ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำแควใหญ่ที่ตำบลลาดย่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีตรงนี้นี่เอง น้ำใสๆที่ไหลมาจากแม่น้ำแควใหญ่ เจอกับน้ำขุ่นๆที่ไหลมาจากคลองตะเพิน จึงทำให้เราได้เห็นความสวยงามแปลกตาของแม่น้ำสองสีแบบนี้เลย
ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะ โอ้ยมันเป็นแอ่งแบบนี้ให้เล่นเลย ฮะ มันจะหลุดไปนู่นเลยดิ นี่เด็กๆก็จะลงมาเล่นน้ำกันบริเวณนี้ได้ นี่คือฝนเพิ่งหยุดตกเลย จะเห็นว่าวันหยุดยาว ลานกางเต็นท์ข้างบนคนเยอะเลย แล้วเรามากันตั้งแต่ตอนสิบโมงครึ่ง คิดว่าเอ้ยมันน่าจะแบบเช้า คนยังไม่เยอะ เปล่าเลย ริมน้ำตรงเนี้ยก็คือเต็มหมดแล้ว นู่นค่ะ ของเราได้ตรงนู้นเลย ที่สุดท้ายไปปลายทางตรงนู้นเลยอะ ถ้ามาช้ากว่านั้นอีกนิดก็ไม่เหลือที่ริมน้ำให้เราแล้วล่ะ
ช่วงเย็นๆเนี่ยน้ำลงเยอะ เราจะเดินเล่นไปจนถึงตรงร้านอาหารครัวอิงแคว ไปชมบรรยากาศแถวๆนั้นกัน
ว้าวมีคนลอยน้ำมาด้วย <laughs> ดีจัง <laughs>
ปกติถ้าถึงตรงนี้แล้วจะต้องกระดึกกระดึกเป็นนี้เลย
มันเชี่ยวไหม มีน้ำใสดีจังเลยอ่ะ มีน้ำเย็น ตรงนี้น้ำใสมาก
ด้วยแล้ว ไปต่อ มามาไปต่อ
ระวังรองเท้าลอยนะ
ไปต่อ
อ่าเดินไปเรื่อย
ใครจะออกกำลังกายหาก้อนหินใหญ่ๆทำแบบนี้นะ
ๆอ๋อ นี่คือออกกำลังกายตอนเย็น ใช่ไหม
เอาละ
<laughs> อุ้ยจะมีกล้ามแต่เด็กเลยเหรอ บรรยากาศดีนะ แต่มันร้อนแดดไปหน่อยตอนเนี้ย ตรงนี้น้ำนิ่งนะ แต่ข้างหน้านั้นอะน้ำจะเชี่ยวละ <laughs> ร้านปิดยัง ร้านยังเปิดอยู่ ว้าวสวยมาก
เช้าแล้วจะพาไปเดินดูตรงลานกางเต็นท์ที่นี่กัน เมื่อวานอย่างที่บอกว่าฝนตกก็เลยทำให้ลานแฉะ จะเดินยากหน่อย ตรงจุดนี้ที่ใกล้เราที่สุดเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่สี่ห้อง ชายสองหญิงสอง ซึ่งจากจำนวนคนที่ลานแล้วเนี่ยห้องน้ำตรงเนี้ยไม่ค่อยจะว่างหรอก แต่ที่เนี่ยจะมีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะ ตรงนั้นเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดแปดห้อง ชายสี่หญิงสี่ แต่ก็ค่อนข้างที่จะไกลจากจุดที่พวกเรากางกัน ห้องน้ำที่นี่เนี่ยจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำรวมกับห้องส้วมในห้องเดียวเลย เช้าๆน้ำขึ้นเนี่ยก็จะมีคนไปตกปลาริมน้ำกันด้วยนะ ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้คนชื่นชอบลานกางเต็นท์ที่นี่ ได้มาเห็นแสงอาทิตย์ขึ้นที่หน้าเต็นท์เนี่ยเป็นเช้าที่สดใสเลย แล้วก็ที่ลานเนี่ยจะมีปลั๊กไฟตามเสาตามต้นไม้ให้พ่วงไฟไปใช้ด้วย โดยรวมประทับใจที่นี่นะ ถ้าได้มาช่วงที่ไม่มีฝนเนี่ยก็คงจะดีกว่านี้ จะได้ไม่เฉอะแฉะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็นลานที่ราคาดีด้วย แค่คนละหนึ่งร้อยบาท เด็กต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่าย เห็นว่าที่นี่มีเต็นท์ให้เช่าแล้วก็มีห้องพักด้วยนะ แต่ไม่แน่ใจเรื่องราคา ต้องลองสอบถามกับทาง ยี่สิบเก้า แคมป์ดูนะคะ อีกอย่างเนี่ยที่นี่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักผ่อนได้ด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นลานที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทีเดียว แต่หลังสี่ทุ่มทุกคนต้องอยู่ในความสงบนะ ใครที่ชื่นชอบบรรยากาศลานแบบนี้ลองมาพักผ่อนกันดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ทริปหน้าพวกเราจะไปเที่ยวหรือว่าทำกิจกรรมที่ไหนกันต่อ ฝากติดตามกันด้วยนะ